เมื่อประมาณ 4-5 ปีก่อน ผมก็เริ่มเล่นพระยังไม่นานเท่าไหร่หรอกแต่ผมมีเบสิกการดูพระ เก่าพระกุพระที่ว่าใช้ความเก่าอ่ะผมก็จะมีเบสิกทางนั้น ก็ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยมีตังค์ใช้หรอกพกตังค์ทีละ300 500 1,000 2,000 3,000แค่นั้นนะเต็มที่เลยไปไหนมาไหนคือเต็มที่แล้ว ผมก็เป็นคนที่มีอายุเยอะเล่นพระเมื่ออายุประมาณเริ่มต้นที่45ปีเริ่มเล่นจริงจังนะแต่เราเป็นคนไทยนะรักชอบพระก็รักชอบพระกันมาตั้งแต่ตั้งหัวตั้งกำปั้นนู่นแหละก็คือ เด็กๆรักชอบพระ แต่ก็ไม่ส่องพระไม่เป็นหรอก <laughs> เริ่มมาเล่นพระเมื่อประมาณ45 46อ่ะ45 46เล่นจริงๆจังๆนะ ผมก็เป็นคนที่มีอายุเยอะแล้วแต่ว่าผ่านประสบการณ์ทางการเข้าสังคมเนี่ยน้อยน้อยมาก แม้แต่ขึ้นลิฟต์45ยังไม่รู้จักขึ้นลิฟต์เลย45 46อ่ะการเข้า กินข้าวในร้านอาหารข้างทาง ผมก็กินไม่เป็นไม่เคยเข้าไปกิน เคยเข้าไปในเมืองครั้งแรกในชีวิตก็ ถ้าเข้าไปกับคนอื่นขี่รถไปกับเขาอาจจะประมาณอายุสัก20กว่าๆแต่ถ้าไปเองอ่ะ ไปเองเลยอ่ะจำได้เลยไปประมาณตอนอายุ ประมาณเกือบ40แล้วเข้าในเมืองนะเมืองลพบุรีอ่ะ ก็ประมาณนะผ่านประสบการณ์ในการ เข้าสังคมน้อยแต่เราก็อยู่ตามบ้านทุ่งๆก็ไม่ได้ไกลจากเมืองเท่าไหร่นะ ก็50-60 โลแต่ความที่เราไม่ได้ว่ามีธุระต้องไป เราก็ทำมาหากิน ตามบ้านอะไรทำงานหากินตามบ้านอย่างเงี้ยก็เริ่มเล่นพระสนามพระ สระแก้ว ลพบุรีสมัยก่อนเนี่ยคึกคักคึกคักคึกคักมากคนเยอะมาก คนสมัยนั้นนะที่ว่าเล่นพระอย่างพวกผมเล่นเขาเรียกว่าเล่นพระภูธรเล่นพระลูกทุ่งเล่นพระแบบเขาเรียกว่าอะไรส่วนมากจะเล่นเก๊กับก้ำกึ่งกันนะขายดี แต่ถ้าใครเล่นพระแท้ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นด้วยหรอก เล่นพระประมาณพระก้ำกึ่งอ่ะก็มีแผงพระแท้พระอะไรเขาอยู่นะแต่ผมดูแล้วขายไม่ค่อยได้หรอก พระก้ำกึ่งกับพระเก๊แล้วก็พระรวมๆเนี่ยจะขายดีกว่าเขาเรียกว่าพระหน้าลาย พระหน้าลายจะขายดีกว่าเพราะราคามันไม่แพง พระแท้ก็มีเซียนในลพบุรีเขาก็มาวางอยู่แผงสองแผง เซียนดังๆใหญ่ๆก็มีมาวางแต่ก็ขายไม่ค่อยดีแต่เหมือนว่าเขามาวางแผงแล้วเขาก็จะมาหาซื้อเลาะจับพระแท้พระแท้พระแท้มาใส่แผงเขาไอ้ขายไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่หรอก มีวันหนึ่ง จำชื่อแกได้เลยถามแก ว่าชื่ออะไรอ่ะ ผมเดินไปท้ายตลาดท้ายตลาดคือสนามพระสาแก้วลพบุรีมีตั้งแต่ต้นทางยันในตัววิกทหารบกอ่ะ คือผมออกมาจากวิกทหารบกผมก็นั่งขายอยู่กับเพื่อนกลุ่มหนึ่ง ก็มีจำได้มีไอ้ชาติ มีไอ้อึ่ง ไอ้อึ่งนี่นะอึ่งไอ้ ลูกยายวันเนี่ยแต่ว่ามันชอบเล่นพระมันก็มาเที่ยวหาสมัยนั้นน่ะเดี๋ยวนี้มันหายไปไหนแล้วไม่รู้ มีไอ้บาส มีไอ้บี มีไอ้ชาติคนที่ดูดี ดูดีหน่อยสมัยนั้นก็คือไอ้บีมันมีรถยนต์ขี่รถเก๋งขี่นอกนั้นก็ก๊อกก๋อยกัน ไอ้บาสยังเป็นพนักงาน อะไรนะพนักงานไอ้ของไฟแนนซ์อะไม่ใช่ไฟแนนซ์เขาเรียกไอ้บริษัทอะไรนะที่เราเอาทองไปจำนำอะโรงรับจำนำ เป็นพนักงานตอนนี้มันเป็นผู้จัดการบริษัท ผู้จัดการของโรงรับจำนำไปแล้วไอ้บาส <laughs> ก็ เฮียตีผมไม่รู้จักชื่อแกหรอกก็เดินไปส่องปุ๊บมีชินราชไปเสมาองค์หนึ่ง ส่อง ปุ๊บปุ๊บอยู่ในตลับเงิน ผมส่องเอ้าแท้เลยเฮ้ย เราก็ผ่านพระมาไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะประสบการณ์ที่เราเห็นพระเก่าพระกุพระอะไรมาเงี้ยแต่ไม่เคยเจอของตัวจริงหรอกชินราชใบเสมา ในกระเป๋าพกตังมา 3,500 บาทในกระเป๋ามี 3,500 บาท ก็ ถามแกแกบอกแกชื่อตีแกก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อวานก่อนน่ะไปเสียไฮโลมาแล้วแกสักยันต์เต็มตัวเลยนะสักยันต์เต็มตัวผมเผ้าแบบยาวผอมๆมีหนวดเหมือนเจ๊กอะเหมือนเจ๊กแบบว่าทำงานหนักอะ คนพวกเนี้ย จะมีตีไก่ เล่นพระ เล่นหวยเล่นไพ่เล่นไฮโลคือพวกเนี้ย ประมาณว่าเขาเก่งประมาณประเภทพวกเนี้ยเอาตัวรอดได้แต่จังหวะว่า แกเสียมั้งสงสัยแกเสีย แกเอาพระดีๆที่แก ได้มาเนี่ยมาวางขาย แกบอกว่าไม่ใช่พระเกหรอก ไม่ใช่พระเกหรอก แก เหมือนจะได้จากนั่นเนี่ยวงไพ่วงไฮโลอะไรแกนั่นเนี่ย <laughs> ได้มา แกเปิด 3,500 ผมก็ส่องแล้วผมดูเทนะผมดูเทเลยแหละ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ <laughs> คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย ก็ไปบอกเพื่อนบอกกลุ่มนั่นแหละไอ้บาสไอ้บีไอ้ชาติไอ้อึงพวกนี้ ผมในกลุ่มนั้นผมอายุเยอะกว่าเขาคือผมเล่นพระตอนอายุเยอะ <laughs> แต่ประสบการณ์ในการเล่นพระก็ไอ้บีจะมีประสบการณ์เล่นพระกุพระเก่ามาน่าจะเยอะกว่าผม น่าจะเยอะกว่าแต่คนอื่นเขาเล่นโนเนมโนเนมกันธรรมดานี่เนี่ย พวกสิงห์หนุ่มอีกคนนึงสิงห์หนุ่มหนุ่มวัดสวนเนี่ยก็ไปส่องกัน พวกนี้ก็ไปผมก็ไปบอกว่าอยู่ห่างกันประมาณสัก30 เมตรเนี่ยก็เดินไปบอกว่าตรงนู้นเนี่ยมีชินราชใบเสมาเทองค์หนึ่งผมดูเทนะ พวกเองไปดูสิ <laughs> พวกเองไปดูสิ สิงห์หนุ่มนี่แก่กว่าผมแต่เขาตัวเล็กเขาเล่นพระมาตั้งแต่ผมยังไม่เป็นพระเลยเล่นพระมา20 ปีผมเล่นพระมาไม่กี่ปีนี่เอง ก็เขาไปส่องกันปุ๊บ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 2 คน 3 คนไปดูกันนะ ไอ้บีไม่ได้ไปบีเนี่ยไม่ได้ไป ก็ปรากฏว่า เทนะแต่ละคนบอกเทเท เทแล้วไม่มีคนซื้อ <laughs> ในบรรดาทั้ง3 คนที่ไปนะ ไม่มีใครซื้อ ผมเสียดายพระของที่เสียดายพระเทเหมือนที่ลูกปัดเนี่ยมันลูกปัดเนี่ยผมเสียดายลูกปัดราคาก็ไม่แพง ผมถึงกล้าตัดสินใจซื้อเพราะว่าเสียทิ้งไปมันเสียโอกาสโอกาสนี้มันน่าจะเป็นของเราหรือเปล่า ผมเลยจัดสินใจต่อราคาเฮียตีมาที่ 3,000 บาทคลิปนี้ผมอาจจะเคยเล่าก็แล้วก็ได้แต่มาเล่าใหม่ มันเหมือนจะมันขึ้น <laughs> ความละเอียดของการเล่าอาจจะมันขึ้น ผมซื้อมา 3,000 บาทครับมาส่องโอ้ภาคภูมิใจเทดูง่ายโอ้ เขาโพสต์ลงในโซเชียลก็มีคนถามซื้อ ผมก็ไม่กล้าขาย <laughs> ไม่กล้าขายหรอกอยากขายอยู่แต่ไม่กล้าขายคือสมัยก่อนการขายในโซเชียลก็ เป็นอะไรที่ คนซื้อก็ไม่กล้าโอนตัง คนขายก็ไม่กล้าส่งผมก็ไม่ค่อยเป็นเราผ่านประสบการณ์มาหน่อย <laughs> ก็ ผมก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปขายพระตรงนั้นตรงนี้มาเรื่อยแล้วห้อยเดียวเลย ห้อยใส่เชือกดำนี่มางี้ห้อยเดียวมางี้เลยห้อยเดียวสวยมาก ชินราชใบเสมาพร้อมตลับเงินสวยเป็นพระ ช้ำ พระยิ่งช้ำยิ่งดูง่ายหลังลายผ้าละเอียดเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อแบบชิ้นเหนียวอ่ะหนึบหนึบหนึบไม่มีการระเบิดแต่ว่าสึกด้วยการก่อนมาจากข้างนอกการถูกกระทบการสัมผัส เป็นเนื้อแบบหูยานพวกอย่างเงี้ยชินราชใบสีมา น่าจะเป็นพิมพ์กลางฐาน เตี้ยพิมพ์กลางฐานเตี้ย ก็ผ่านไปประมาณ1 อาทิตย์ ก็มีคนถามซื้อถามอะไรเดี๋ยวเราก็ไม่กล้าเปิดราคาหรอกถ้าเปิดก็เห็นเขาขายกันเป็นแสนเนาะ <laughs> เขาขายกันเป็นแสนเราก็ไม่กล้าเปิดราคาก็แขวนเล่นแขวนหัวไป ก็อยากขายอยู่ พอผ่านมาอาทิตย์ที่2ที่เดิมเลย <laughs> ตรงที่เดิมเลยพวกก็มานั่งซุมกันเหมือนเดิม นั่งเล่นพระ มีชาติมีสิงห์นมมีไอ้บีมีอะไรเนี่ย ครบแก๊งครบแก๊งสมัยก่อนนะก็จับแก๊งกัน <laughs> แก๊งหัดเล่นพระเล่นพระยังไม่เก่งกันเท่าไหร่ละ มี เฮียคนหนึ่งเป็นเจ๊กๆลงพุงตัวล่ำๆรูปร่างสันทัดสูงสักประมาณ166ขึ้นไปไม่ใช่165มันจะตัวเล็ก66 68เลยคนแค่ตัวใหญ่เลยดูเหมือนเตี้ย หรือเกือบ70เนี่ยเพราะแกตัวใหญ่แกเตี้ยดูเตี้ยแกดูเตี้ยแต่เตี้ยกว่าผมเยอะ <laughs> เตี้ยกว่าผมเยอะผมสูง170กว่า ก็ ไอ้นม เรียกเขานม นม ดูพระหน่อยสิที่ห้อยพระอะไรน่ะ <laughs> ผมก็ให้ส่อง หุย เปิดไหมเปิดไหมเปิดไหมเนี่ยเปิดไหม แกถามแบบจิกนะจิกจิกถ้าเป็นคนถามมันผ่านถามผ่านผมก็โอ้ยังไม่ได้เปิดครับถ้าใครถามผ่านแต่แกถามจิกอะจิกแบบว่าจะซื้อจะซื้อจะซื้อจริงๆ เอา 25,000ครับ <laughs> บอกแกไป 25,000ครับ 25,000เงินสมัยก่อนนี่มันก้อนใหญ่เลยนะ เงิน 25,000ก้อนใหญ่เลย เฮ้ยมัน จะแพงไปนะ สัก 9,000 ได้ไหม <laughs> เอาผมใกล้ความจริงแล้วซื้อมา 3,000 ใกล้ความจริงอุ้ย ไม่ได้หรอกพี่เสียดายพระ เขาเล่นกันแพงนะพี่ก็รู้อยู่เล่นแพงพี่เขาบอกว่า นี่เราก็ยังดูไม่จบเท่าไหร่นะเล่เหลี่ยมเซียนดูยังไม่จบเท่าไหร่นะ ซื้อไปอาจจะเก๊ก็ได้ก็อยากไม่อยากซื้อแพงมากแกก็พูดไปสเต็ปเดียวกับเราเลย <laughs> แกก็พูดไปไม่อยากซื้อแพงมาก งั้นผมเอาสัก อยากแบ่งให้พี่นะเอาสัก 15,000 ก็แล้วกัน 15,000 บาท แกก็ต่อมาอีกคำหนึ่ง 10,000 เนี่ยถ้าเรียกว่ามันจบเป็น 10,000 11,000 หรือ 12,000 เอาตี 12,000 12,000 ก็แล้วกัน ผมเลย เชื่อ <laughs> อ่ะพี่จัดไปเอารอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ แกควักตังค์มาให้เท่าไหร่นะ 3,000 มัดจำไว้ก่อนปุ๊บแล้วไปกดให้สมัยก่อนไม่มีการโอน โอนนี่ไม่มีแค่ไม่กี่ปีนะโอนนี่ไม่มีโอนเอาเงินสดอย่างเดียวแกก็เดินไปตังวางไว้ประมาณ 3,000 แล้วก็ไปปุ๊บ ปุ๊บพักหนึ่งแกก็มาเอาตังมาให้แล้วแกก็เอาพระไป คราวนี้ผมก็ มีตังเป็นหมื่นมีตังเป็นหมื่นแล้วนะจาก พกตังครั้งแรกในการขายพระมี200 300เริ่มมาเป็น1,000ตอนนี้มีมา 3,000 แต่คราวนี้มีหมื่นแล้วในกระเป๋ามีหมื่นกว่าแล้ว <laughs> อยากกินข้าว ร้านอาหารว่ะ ร้านอาหารแบบข้างทางนะไม่ใช่ร้านอาหารมีผู้หญิงเลยนะ ไอ้ชาติก็เสนอว่ามีร้านนึงพี่ เลยสระแก้วไปเนี่ยทางริมคลองอ่ะของริมคลองไปหน่อยนึงอ่ะมันจะมีร้านข้าวหน้าเป็ด ข้าวหน้าเป็ดข้าวไอ้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะไรพวกเนี้ย ใครไปลพบุรีอ่ะเลยสระแก้วไปจะอยู่สายมือริมคลองชลประทานอ่ะริมคลองชลประทานน่าจะเปลี่ยนเจ้าของไปแล้วมั้ง ไม่กล้าเข้าไปกินสิ <laughs> ไอ้บี ไอ้ผู้ผ่านประสบการณ์มาในการเข้าสังคมอะไรก็เยอะเขาเพราะเขาเหมือนคนในเมือง เรานะเหมือนคนต่างจังหวัดเข้าเมือง ไอ้ชาติก็เป็นเหมือนลูกเขยที่อยู่ต่างจังหวัดมาได้แฟนอยู่ในเมืองเขาก็ประสบการณ์เยอะกว่าเรา ไปพี่ผมจะพาไปกิน <laughs> ผมพาไปกินไอ้บีขี่รถยนต์ปื๊ดไปจอดเราขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป ปึ๊บจอด ไอ้ชาติไปสิงห์หนุ่มไม่ไปสิงห์หนุ่มชวนกินข้าวร้านอาหารไม่ค่อยไปไม่รู้แกกลัวอะไรก็คนเหมือนกันผมก็ยังไม่เคย <laughs> เข้าไปจอดเป็นร้านแบบ โล่งๆหลังคาเหมือนอาคารอเนกประสงค์อะโล่งๆมีตู้ก๋วยเตี๋ยวมีตู้ทำกับข้าวมีโต๊ะอยู่ประมาณ7 โต๊ะ 8 โต๊ะมีซุ้มต้นไม้เหมือนสมัยนี้เขาอาจจะเรียกว่าอะไรนะเหมือนไอ้คาเฟ่อะไรเงี้ยดูมันดูดีร้านอาหารที่ดูดีมีต้นไม้ร่มรื่นเข้าไปนั่ง ชาติสั่งข้าวหน้าเป็ด ผมก็ข้าวผมกินทุกวันนะเราก็อยากกินของเส้นๆผมสั่ง ก๋วยเตี๋ยวเป็ดไอ้บีสั่งอะไรไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้ช่างหัวมันเถอะ นี่แหละประสบการณ์ในการเล่นพระ ช็อตเล็กๆช็อตเด็กๆจะพูดเรื่องตอนที่บูชาไอ้ขายได้ใหม่ๆปุ๊บ พอขายได้เงินหมื่นหมื่นนิดๆนะได้เงินหมื่นมาปุ๊บปุ๊บนี่ โอ้ท่วมท่วมท่วมเลย <laughs> ท่วมเลย ตอนที่ผมบอกให้พวกแกไปซื้อกันทำไมไม่ซื้อกัน ทำไมไม่ไปซื้อผมเสียดายพระตังก็มีในกระเป๋าไม่ได้เยอะนะวันนั้นน่ะมีมา 3,500 ควักจ่ายไป 3,000 เหลือกลับบ้าน500ค่าน้ำมันรถค่านั่นค่านี่ เหลือกลับบ้าน500เวลาเราท่วมนี่พูดกันว่าท่วมท่วมท่วม <laughs> ประสบการณ์สนุกสนานในการเล่นพระครับมีอะไรก็อยากจะมาคุยให้ฟังนะ วันนี้ก็ได้พระมา นิดหน่อยเดี๋ยวจะทำคลิปให้ชมนะครับ <laughs> ชอบก็กดถูกใจกดไลค์ให้ด้วย